คนละฝั่งเลยเพราะเขานั่งอยู่ตรงข้ามถ้าฝั่งเดียวถ้าบุกฝั่งเดียวนี่คือต้องมานั่งอยู่ข้างเดียวกัน
ใช่ถูกพี่
ใช่ไหม
คนทางบ้านเขารู้นี่พี่
อย่างเงี้ยบุกคนละฝั่งถูกต้องนะ ถ้าบุกฝั่งเดียวต้องมานั่งคู่กันอย่างเงี้ยบุกฝั่งเดียว ใช่ไหม
ใครว่าพี่ผิดมายืนตรงนี้พี่ผมจะไปที่อื่น
อืม
เจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ และคู่นี้เป็นคู่ เดือดนะครับระหว่าง อาจารย์บอลวโรจน์นะครับเจอกับ ทางด้านอาจารย์พอจิตนะ และอาจารย์พอจิตนะครับเป็น ในส่วนของหมาก ฝ่ายขาวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋ออาจารย์พอจิตเป็นในส่วนของหมากฝ่ายดำนะขออภัย น้องบอลวโรจน์นะเป็นหมากฝ่ายขาว เป็นการขึ้นทรงหมากม้ายงขวาทั้งคู่ครับคุณผู้ชมอะ โอ้ในเกมนี้เป็นการปะทะกันระหว่างม้ายงขวาครับและอาจารย์พอจิตครับแต้มนี้ครับหยอดเบี้ยสูงเข้าไปครับ นี่ฮะ มันต้องมีบางอย่างมีซัมติงบางอย่างครับอาจารย์พอจิตฮะหยอดเบี้ยสูงเข้าไปฮะ ทำให้อาจารย์วโรจน์นะครับกลางม้าต้องการที่จะแก้เบี้ยสูงหน้าเม็ดนะ เป็นทรงหมากบิวอัพมาเพื่อเล่นเบี้ยสูงหน้าเม็ดโดยเฉพาะเลยครับ โอ้โหต้องการที่จะมาจับฉลากกันหรือเปล่าเนี่ยในส่วนของอาจารย์พอจิตและ อาจารย์วโรจน์นะ เพราะอาจารย์วโรจน์เป็น หมากขาวนี่หมากขาวที่เบี้ยสูงหน้าเม็ดนะ จะมาจับฉลากกันหรือเปล่า ยังไงครับแต้มนี้ ผมบอกเลยนะว่าทรงพวกนี้เนี่ยในส่วนของหมากม้ายงขวาเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยผมค่อนข้างศึกษามา พอสมควรนะผมบอกเลยว่าผมน่าจะให้ความรู้แก่คุณผู้ชมได้นะนี่ก็บอกก่อนไว้ก่อนนี่ขิงนิดนึง เดินม้าครับโดยทางด้านสีขาวนะครับ สีดำเนี่ยพยายามที่จะเล่นรูปแซะริมครับและในส่วนของหมากฝ่ายขาวเนี่ยเป็นเบี้ยสูงหน้าเม็ด ฉบับ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวเป็นฉบับใหม่เป็นแบบใหม่ครับ ทรงนี้พบเห็นกันได้บ่อยนะในมือระดับ เซียนและสุดยอดเซียนนะครับ ต้องบอกเลยครับว่านำโดยอาจารย์ไพโรจน์ครับเล่นบ่อยจริงๆครับกับแต้มพวกนี้ แล้วแกเล่นได้ดีด้วยนะคุณผู้ชมครับเล่นบ่อยไม่ว่าแล้วเล่นดีด้วย กินตัดกันไปครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้ดูอาจารย์พอจิตรัวๆเลยฮะ2เกมนะ ทรงเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยจุดนี้เนี่ย ถ้าเดินกันตามทรงนะครับ โอกาสสมานเกลอเสมอกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงค่อนข้างที่จะเยอะมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะแต่ในส่วนของหมากขาวเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าเล่นกว่าเพราะว่าคุณผู้ชมดู เบี้ยริมเนี่ยเบี้ยริมเนี่ยมีโอกาสที่จะไปหงายได้พอไปหงายเสร็จมันเจ็บไหมเบี้ยริมมันเจ็บกว่านะเป็น2เบี้ยหงายนะ และในส่วนของเม็ดตรงนี้ก็มากระแทกยากเลยฮะ เพราะงั้นหมากดำเนี่ยถ้าแก้ไม่ดีนะครับมีจุกฮะแต้มพวกนี้มีจุกแน่นอน แล้วดูนะครับเขาเว้นทางเรือเอาไว้มากดเบี้ยสูงหน้าเม็ดด้วยฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งแต้มครับที่น่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชม อาจารย์พอจิตนี่ก็เป็นมือระดับสุดยอดเซียนนะแล้วน้องบอลวโรจน์นะหรืออาจารย์วโรจน์นี่ ก็เป็นมือระดับต้นๆของประเทศไทยตอนนี้เหมือนกันนะเป็นมือระดับสุดยอดเซียนเหมือนกันนะ เป็นการต่อสู้ระหว่าง คนที่แข็งแกร่งมากๆนะอย่างน้องวโรจน์นะแบบ เดินสไตล์หมากได้ค่อนข้างเหนียวหนืดดุดันนะเป็นบางจังหวะแต่ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างจะตึงหนืดนะ สไตล์เดียวกับอาจารย์บุญสืบนะถ้าคุณดูสไตล์ของน้องบอลวโรจน์นะส่วนอาจารย์พอจิตครับก็อย่างที่พี่ช้างมงปูพูดเมื่อกี้นะค่อยๆคลึงนะสไตล์คลึงเจอสไตล์คลึงนะ ก็จะเป็นสไตล์ตึงหนืดตึงหนืดหน่อย ถ้าเป็นในส่วนแต้มนี้เนี่ยโดยส่วนมากก็อาจจะ ทิมเม็ดเข้ามาเคลียร์เบี้ยครับ เคลียร์เบี้ยสูงออกไปอะเพราะว่า พอเคลียร์ไปเสร็จเนี่ยต้องการที่ระเบิดกลางสู้นะฮะ จุดนี้นะครับอาจจะลากเรือมา ผูกเบี้ยสูงไว้หรือเปล่านั่นไงครับ อาจารย์บอลวโรจน์ฮะ ลากเรือมาผูกเบี้ยสูงไว้ ตบเรือครับนี่ตบเรือเป็นที่เรียบร้อยฮะ สำหรับแต้มเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยก็ได้เห็นกัน ประมาณเกม2เกมแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เห็นจาก original นะอย่างอาจารย์ไพโรจน์สนปณีนะยังไม่ได้เห็นนะ ทรงของสีแดงตอนนี้หรือสีดำตอนนี้นะครับคือขุนเขายังไม่ขึ้นเน่ยเขาต้องพยายามบีบจังหวะให้สามารถเอาเรือเนี่ยมาใช้ได้ครับคุณผู้ชม แล้ว เงื่อนไขของการใช้เรือเนี่ยก็ จะต้องระวังเบี้ยที่จะไปหงายริมกระดานไปในตัวด้วยครับ เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายครับในส่วนของหมากสีดำอะ นี่แหละครับเบี้ยสูงหน้าเม็ดมันถึงได้ฮิตกันไงคุณผู้ชม ตบเรือด้วยเช่นกันครับ จาก อาจารย์บอลวโรจน์ อาจารย์พอจิตครับตัดสินใจเดินขุนขึ้นมาครับอันนี้ก็เป็นแต้มที่พบเห็นได้ทั่วไปนะบ่อยๆนะเราจะเห็นเซียนเนี่ยเดินขุนโยกมาตำแหน่งนี้ทำไมไม่โยกหลบไปในจังหวะที่มันปลอดภัยกว่านี้ก็เพราะว่าถ้าโยกหลบไปในจังหวะที่ปลอดภัยกว่านี้เนี่ย คือจะว่าไงดีมันเสียทีเดินค่อนข้างเยอะครับอย่างคุณดูเกมเมื่อเช้าเนี่ยไม่แน่ใจน้องบอลวโรจน์เจอกับ ใครสักคนเนี่ยนะ จำไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะเป็นเกมเบี้ยสูงหน้าเม็ดเหมือนกันแล้วก็เหมือนจะได้จังหวะเข้าตีเข้าชาร์จนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่น่าสนใจน่านำมาศึกษาค้นคว้าครับ คุณสแตมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ เสียงเป็นยังไงครับเสียงชัดไหมภาพเบลอหรือเปล่านะไลฟ์สดนี้เป็นยังไงชอบหรือเปล่า ให้เป็นกระดานในโปรแกรมแล้วก็ มีบรรยากาศเล็กน้อยนะแล้วก็บรรยายนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามเลยจ้ะ ทำไมต้องเอาเรือไปวางตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า ต้องการที่จะ ส่งเบี้ยไปหงายแล้วก็พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ในส่วนของหมากฝ่าย แดงนะครับ ก็ใช้เรือมาบล็อกเช่นกันนะครับอาจารย์วโรจน์นะครับอาจารย์วโรจน์นี่ใช้เบี้ยกินตัดเข้าไปเป็นเบี้ย สูงทันทีครับ แทงม้าครับ ถอยม้าเป็นทันทีครับผม สิ่งต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือหมากฝ่ายดำเนี่ยต้องการที่จะดั้มโคนลงมาที่ตำแหน่งฉอชิงหกแล้วก็ส่งไขลงมาเรื่อยๆสีขาวหงายทันที ในจังหวะนี้ มีเม็ด2ตัวอยู่ในกระดานนะคุณผู้ชม เม็ด1ตัวกับ ระดับสุดยอดเซียนระดับเซียนตรงนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะ อาจารย์พอจิตโยกม้าขึ้นมาครับตั้งเป็นสลับนะม้ามังกรสลับจะทิ่มเบี้ยขึ้นไปหรือไม่ครับกับเบี้ยคอควาย3ไปคอควาย4เนี่ย แทงเบี้ยขึ้นไปครับ โดยอาจารย์วโรจน์นะ อ๋อแล้วพี่ได้เงินรางวัลเท่าไหร่
500ครับ
พี่กลับก่อนก็เดี๋ยวผมรับเงินรางวัลให้
อย่างนี้เป็นแต้มที่ดีเลยอันเนี้ยแต้มที่ดีไอ้กลับก่อนแล้วเดี๋ยวรับให้ รับทองได้ไหม
<laughs>
<laughs> ไหนๆเอาให้ครบ
น้องบอลคิดหนักดิมันไม่อยากเสมอเลย
บอลนี่เดินเวลาเหลือน้อยเดินดีมาก
มีประสบการณ์โดยตรงมาเลยนะ
ใช่มีประสบการณ์โดยตรง เรามากกับเขา5 นาที10 นาทีเนี่ยอย่าไปชะล่าใจครับตบไม่ทันนะ
พี่พูดเหมือนอาจารย์สุพัฒน์ตอนที่ผมสัมภาษณ์เมื่อกี้
ตบไม่ทันครับ
ตบใครพี่
ตบคนแข่ง <laughs> บางทีไม่อยากตบนาฬิกาตบเร็วตบคนแขกคือเดินเร็วเดินเร็วไม่พอเดินเร็วแล้วตำแหน่งไม่ผิดนี่เนี่ยมันยากนะ
เอา ก็เมื่อคืนผมก็คุยกับน้องอยู่น้องบอกโอ๊ยผมนะพี่เป็นนักหมากรุกคนหนึ่งที่ คุณภาพของการเดินทุกเม็ดเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้นกระดานปลายกระดานเท่ากันหมดแต่อาจจะใช้เวลาคิดไม่เท่ากัน
ใช่
บอลบอกเงี้ยคือเอาจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้มันขาวมันน่าเล่นกว่าเอางี้ดีกว่า
ใช่ครับ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นความคิดของ AI ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยคือคนธรรมดาผมว่าไม่มีใครคิดได้เกิน
10 ชั้น
10ชั้นไม่มีหรอกครับ
แม่งก็ไม่เกินแล้วพี่ ใช่ไหม
ผมตอนนี้คิดถึง3ชั้น
เอา3 ก็พอหิวมาก
หิวมาก คิดถึง3ชั้นมาก
หมากรุกไม่โอ้โหพี่นี่คือจุดสูงสุดของหมากรุกเลยนะพี่
อืม
เล่นๆอยู่คิดถึงอาหารเนี่ยพี่
อืมมีขึ้นไปเป็นเรานะสมมติเป็นเรานะเราต้องถอยกลับ
มัน เรา ต้องมันมีแต่จะถอยไอ้ตัวริมกลับ
<laughs> เห็นไหมอันนี้ที่เรายังคิดไม่เหมือนเขาเลย
แต่เราอะถอยตัวริมกลับไม่ได้เพราะถอยตัวริมกลับเนี่ยเราโดนตัดเรือแล้วจังหวะฉากโคนมันเปลี่ยนไปเลยมัน
อืม
เราเอาเรือออกริมไปมันไม่มีอะไรบุกคนละฝั่งครับนี่ทางบ้านบอกนะครับ
นี่เขาก็เลยบล็อก ครับคนละฝั่งเลยเพราะเขานั่งอยู่ตรงข้ามถ้าฝั่งเดียวถ้าบุกฝั่งเดียวนี่คือต้องมานั่งอยู่ข้างเดียวกัน
ใช่ถูกพี่
ใช่ไหม
คนทางบ้านเขารู้นี่พี่
อย่างเงี้ยบุกคนละฝั่งถูกต้องนะ ถ้าบุกฝั่งเดียวต้องมานั่งคู่กันอย่างเงี้ยบุกฝั่งเดียว ใช่ไหม <laughs> อย่ามาหาอย่ามาสาระกับผม
นี่เป็นคนเขาถึงชอบพี่ชอบไปกระทืบพี่ <laughs> ใครว่าพี่ผิดมายืนตรงนี้พี่ผมจะไปที่อื่น
<laughs> อืม <chuckles> เขาบอกมุก5 บาท 10 บาทรายการนี้ต้องบอกว่าเลี้ยงดีมากครับผู้สนับสนุน
นี่
น้ำอัดลมนี่โอ้โหนี่ผมเดี๋ยวนะน้ำแดงเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เราน้ำอัดลม
แข่งเสร็จก็เบาหวานแล้ว
แข่งเสร็จก็ได้เบาหวานตามมาอีก
<laughs> ได้รางวัลมาก็รักษาเบาหวานแล้วครับ
ข้าวก็อร่อยนะ
ข้าวก็อร่อย
ข้าวร้านพี่เบิร์ต
ทั้งข้าวหมกข้าวมันก๋วยเตี๋ยว
เป็นมุสลิมก็กินได้เป็นไทยอะไรก็กินได้
กะเพรา กะเพราไข่ดาวโอ้โห เยอะมาก
แต่ทรงผมยังไงก็ชอบขาวอะพี่ขาวมันดู
ผมก็ชอบขาวๆนะ
อ๋อ
ขาวผมชอบมาก
นักหมากรุกใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้เลยแต่ผมไม่ค่อยชอบดำ
ไม่ชอบดำเนี่ยโอเค
ไม่ชอบดำ ยัง F1 มาแล้ว
เท่าที่รู้จักน้องอ่ะน้องมันบอกมันสอนว่ามันจะเคลียร์ตำแหน่งเหลือตำแหน่งสุดท้าย
นั่นไล่เรือ แล้วเรือมันลงมาไม่ได้
เรือลงมาโดนล็อกอ่ะเฮดล็อก
โดนล็อกเลย อ่า อ่าเนี่ย เดอะตาแนล วัดความหนักแล้ว
จะทานได้ไหมหมากขาวเนี่ย
ใช่ถ้าหมาขาว
มีบ้านเนี่ย
หยุดถ้าหมาขาวหยุดชุดนี้ได้นะไอชุดที่จะมาเนี่ยโผล่บางนี้ได้นะถอยเม็ดมีสัก2ทีเนี่ย
ใช่
เห็นความสนุกแล้วสนุกข้างเดียว
สนุกข้างเดียว
สนุกข้างเดียวเลย
ต่อโคแล้วกินเนี่ย
ต่อโคนแล้วกินกลับ
มันมีเทคนิคอย่างนี้ด้วยนะพี่ผมไปเรียนมาพี่
ครับ
ไปเรียนมาจากเซียนท่านหนึ่งพี่ เวลาเดินใช่ไหมเราชี้ไปก่อนเอ้ยเฮ้ยทำท่าตกใจไงพี่
อืมหลอกหลอก
ดูอากัปกิริยาฝั่งตรงข้ามไงพี่ว่าถ้าเขาตกใจตามแสดงว่าแต้มนี้มันต้องมีอะไร
อ่า อืม
ใช่ไหมพี่ใช่พี่
แต่บางทีไปตกใจกับเซียนเซียนไม่ตกใจด้วยนะ
เซียนไม่สน
คือโคนดำเนี่ย เรียกว่า ต่อให้ขึ้นมานะต่อให้ขึ้นมาคล้องกับเบี้ยได้เนี่ย มันก็ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยอะ
มันบุกไม่ได้พี่
ใช่ไหม
มันโยนเส้นโยนอะไรมาไม่ได้เลย
เพราะว่าถ้ากินฉีกไปเดี๋ยวโคนก็ขาดอีกเห็นไหมต่อให้ขึ้นมาคล้องก็กินฉีกออกไปมันก็ลอยอีก
ใช่
ไอ้คู่นี้แสบจริงๆนะเนี่ย เบี้ยหงายเนี่ยการเรือออกอีกเห็นไหม
ครับ ซ้อนเรือครับซ้อนเรือซ้อนเรือ จะไปเดินโคนขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้ <laughs> โดนกินเบี้ยนะ
มันใช่
ใช่ไหมพี่โดนกินเบี้ยมันต้องกินต้องเอาขุนกินอย่างเดียวด้วย
ใช่โดนกินเบี้ยโดนกิน
ขุนกินถวายโคนเข้าไปอีก
คือเดินไม่ได้เลยเบี้ย
เรือห้อยนะ2 ดอกนะ
มาต้องผูกโคนไว้ก่อนเดี๋ยวโคนหลุด
ตบโคนหลบครับสบายๆฮะ ตอนนี้เหมือนหมากดำเขามีพื้นหมากแดงมีพื้นที่เล่นบุกนี้
ตอนนี้ที่แข่งกันอยู่ก็มี ทัพฟ้าครับทัพฟ้าเจอกับเทวิน
เฮ้ยนี่มันจังหวะนรกอะไรอีกแล้วเร็วมาก ถ้าอยู่ในมือ
สูง สูงอย่างเงี้ยพอจิตเขาก็ไม่ชอบอย่างเราก็ชอบแต่ว่าโลดนี่ชอบมากเลยแต่พอจิตเขาไม่ชอบถามพอจิตยังเขาชอบไหมพอจิตเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบโดนใช่ไหม
เขาไม่ชอบ
โอเคนะพี่ไม่มีอะไรผิดนะ
เรือไปแล้วครับเรือไปหลังเม็ดแล้ว
เจอ
สังเกตเบี้ยขาวตัวนี้ไหมเบี้ยขาวที่มันอยู่ตรงนี้มันเก่งมากเลยนะน่ะ
ครับ
มันกันได้หมดเลย
มันกันทุกอย่างกันเรือกันอะไรก็ไม่รู้
จะกินมันก็ไม่ได้กินมันฝ่ายดำก็เบี้ยแตกเป็นแท่นอีก
กิ นมันก็เป็นแท่นอีกเวลา น้องบอล 4 นาที
อ๋อเอาละครับเข้าช่วง
เอาละเข้าช่วง
อันแต่อย่าลืม พอจิตนี่ไวนะ
ไวเลย
ผมจะบอกให้ตอนเนี้ย คือเซียนพอจิตเนี่ยไม่สนใจหมากละ เพราะอีกฝ่ายเหลือแค่4 นาทีตอนนี้ต้านอย่างเดียว น้องบอลมาละ นั่นไง เห็นเขาเห็นช้าๆอย่างนี้นะแต่เขาตบนาฬิกาเนี่ยโอ้โหเขาตบไวมาก มาแล้วครับต่อแล้วครับลุกนั่น
ยืนไหมพี่
ยืนไม่ไหวแล้วครับเมื่อยขา ปัญหาตอนนี้สำหรับพอโลกคือเวลาเห็นไหมไล่มาละ
ครับ ปัญหา
เมื่อกี้10 กับ 5 ตอนนี้เหลือ 3 กับ
ปัญหาตอนนี้ของช่องผมคือเขามุงกันเยอะมากกลัวจะดับมากเลยครับพี่
5 ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงยังไงกดไหมกดไหมหรืออย่างไรหรือกลับมาก่อน หรือกลับมาผูกก่อนไหมหรืออะไร อันนี้ก็เลื่อนกล้องให้ผมจังเลยเนี่ย
ลุ้นครับคนดูลุ้นตอนนี้
คนดูมัน
แต่คนดู
ถอยเม็ดลงมากินพี่ ยกมาเอ้ย
รถลุก
วโรด วโรดเริ่มเคลียร์แล้วพี่
ไม่ใช่โรโบโรจะเอาชนะแล้วอาศัยเดินก่อนไงถ้ากินแล้วได้เดินก่อนได้เดินโคนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อจะไปเอาเบี้ยฟรีหรือเปล่า
ใช่
อ๋อแต้มนี้สวยแต้มนี้ร้ายเนี่ยแต้มนี้ออกแกะแงะยากนะเนี่ย
ยากแล้ว
ดำโอ้โหจะปล่อยม้าไม่ได้เลยอะปล่อยม้าเสร็จแน่ๆเสร็จมันแน่ๆเสร็จวโรดแน่ๆ2 นาทีเนี่ย <chuckles> มันเดินทันอยู่แล้ววโรดอะ
ทันครับเหลือเฟือครับสำหรับวโรจน์ไม่ต้องห่วง
ไม่รู้กินแบบไม่กินเลยโอ้โห
แต่ก็มองว่าไม่รู้จะกินคือถ้ากินไปมันเหมือนกับละลายตัวไปอีกอะก็เท่ากับเป็นต่อเม็ดเดียว
ไม่พอใช่ไหม
แต่ถ้าโดนเรือออกไว้สักลำนี่จบเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ยื้อๆฉุดกระชากลากถูกันอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ แต่ทีนี้เขาก็ต้องดูให้ละเอียดนะ กินละเรียบร้อย
กินแล้วลุกนั่น
เจอไป
เสร็จยกม้าไปขอไข่สามหลบตาไหนไม่รู้มันต้องหลบตานี้อยู่แล้วหลบตาติดเบี้ยใช่ไหม
ใช่มันต้องหลบติดเบี้ยอยู่แล้ว
หลบติดเบี้ย
ไม่งั้นเสียเบี้ยฟรีอีกตัวนี่ไม่ได้พี่
เสียเบี้ยฟรีไล่ม้าด้วยที่สำคัญ
โอ้
ขึ้นอย่างนี้ถ้าเขากินเข้ามาล่ะมันมีตาจนนั่นน่ะเห็นไหม ถ้าเขากินเบี้ยเข้าไปตรงๆอ่ะ
กินเบี้ยตรงๆถอยง้างกลับมาลุกใช่ไหมแต่
มันมีสกู๊ป
นี้ก็มี ลุกกดก่อนเนี่ยไอ้กดขุน
ไหนกดไม่ได้ก็ถอยโคนมันปั้งเข้าไป
ถอยโคนมาปั้งก็ขยับเข้าไปแต่ไม่จนนะพี่ยังไม่จนถ้า
ไม่ถ้าในกรณีถ้ากินเบี้ย
ก็ถ้าไม่มีแต้มจนนะพี่40กว่าดิฟเนี่ยมันติดชาร์ปแล้วพี่ยังไม่ติดมองง่ายๆอย่างงี้
อ๋อก็ถอยม้ามาได้นะถอยม้ามาจับโคนได้ เวลาเหลือเท่าไหร่2 นาทีกับ
2 นาที
26ทำ 1 นาที
ก็
43โอ้สนุกมากครับ
สนุกสนุกเกมนี้สุดยอด
สนุกมากคนดูรอบเลย
รอเลยเนี่ยหมากเด็ดแต้มเซียน ถอยโคนเหรอ
ถอยแล้วครับถอย
กิน เรือตี
ครับ ตอนนี้คือทั้งคู่เล่นเวลากันแล้วล่ะหมากผมว่า
ไม่เท่าไหร่
ไม่น่าจะจนแล้วม้วนกันอยู่เนี่ยนะ
หมาก
ตอนนี้เวลาล่ะพอจิตจะคิดเยอะ ต่างกัน30 วินะครับอย่าคิดดิครับ
<chuckles>
เดินดิครับเดินสิ โคนนะโคนคืนก็เดินขึ้นไป
<laughs>
เนี่ยจะไปคิดทำไมล่ะเดินขึ้นไป
เฮ้ยใกล้เคียงแล้วพี่เวลาเลย
เดินขึ้นไปดิเมื่อกี้มันต่างกันตั้ง30เห็นไหมสรุปก็เดินโคนอยู่ดีอะไม่ไปเสียทำไม30 วิ ลุกร้อยเอาถอย
โอ้
มีการแพ้ชนะกันเรื่องเวลาแน่นอนครับ ให้อภัยครับ <laughs> เอาละครับหมากนี่มันไม่น่าจนเลยนะมันเหลือเวลาคนละเท่าไหร่
ปะ
1 นาที
เฟดเข้ากระดานเลยดีกว่า
1 นาที
1 นาทีมาลุ้นกัน
ดูกระดานจริงเลยนะครับ
ดูกระดานจริงกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวดูความเร็วของวโรจน์นะครับ
ดูความเทพเจ้าสายฟ้า
วโรจน์เดอะแฟต ลุก โอ้โหเอาละครับไปไปมาจะจนได้นะจบ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยแต้มนี้แต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปมามาจะโดนได้นะพี่
มีลุกครับมี
เฮ้ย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  เฮ้ยเอา
แล้วเรียบร้อยเลย ไปไปมามาติดแต้มนี้ได้ยังไง
เออ
คืออย่างที่บอกว่าเวลามันบีบอะ เวลามันบีบของสองฝ่ายครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรเกิดขึ้นได้ถ้ามีบาบิก้า เรียบร้อย
เรียบร้อยอย่างงี้พี่
<laughs> ไม่บาบิก้าก็ช่วยไม่ได้ เรือจับโคน
เดินทีละวิ
นั่น
เนี่ยอย่างเซียน <laughs> อย่างเซียนพี่เรื่องเวลาโอ้โห โอ้โหจานพอจิต20 วิแล้ว ไม่รอดแล้ว
เนี่ยแหละครับผมเคยโดนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน
เดินมา
จับมือครับแต้มนี้ก็ต้องมีแต้มเดียวแต้มจับมือ มันติดด้วยนะหมากอะ แต้มจับมือครับเวลาก็แพ้หมากก็ติดตาจน 5 4 3 2ความน่ากลัวของวโรจน์
6 วิ
<laughs> โอ้โห นี่เห็นไหมทีแรกที่ผมชี้อ่ะ
เออ
จาก10 นาทีกับ5นาที
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายเนี่ย มันเดินได้ไง
เป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อกี้มันไม่หลุดเลยนะพี่แต้มอะไรไม่เงี้ยจังหวะ
ใช่ ก็อย่างเงี้ยคือ
ท้ายเกมอ่ะ
ทั้งที่ผมอ่านว่ายังไงนะมันก็ไม่น่าจะมีไอ้นี่เหมือนกับว่าหมากแพ้ด้วยนะ
เออ
กลายเป็นหมากแพ้ด้วยไม่ใช่เวลาอย่างเดียว
So you searching she's of me, just like go to you show. I cannot skip you every step. You know I will say cool. I'm so high at the moment. I'm so caught up in fear. You will just young dumb and bro blood we still got to you baby young dumb young dumb dumb oh young dumb young dumb young oh young dumb ยังดำยังโอ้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 ยังดำไอคริสคุสเบเบ้เจอเจอเจอเด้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 ออ้าวเจอเจอเจอเด้อเด้อเด้อเฮ้เจอเจอเจอเด้อเด้อเด้อเจอเจอเด้อเด้อเด้อยังดำบอสไฮสุคูคริส We have so much sweet coffee with I kill on.